ครับวันนี้เราจะมาหุงข้าวผสมควินัวนะครับ เป็นข้าวผสมธัญพืชนะครับ ในนี้เขาจะบอกว่าจะประกอบไปด้วยนะครับ ลูกเดือยสุกนะครับ แครอทแล้วก็ quinoa quinoa นี่ก็คือเป็น พืชครับหน้าตาคล้ายๆถั่วนะครับ นิยมปลูกแถวอเมริกาใต้นะครับผม ข้าวนี้นะครับก็หุงง่ายนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ ไม่ต้องซาวนะครับ ก็เหมาะกับ คนที่นะครับชอบทานอาหารคลีนนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพก็ตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองหุงกันนะครับ ครับก็ประมาณ หนึ่งถ้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณสองจานนะครับ วิธีหุงง่ายๆก็คือใช้ข้าวหนึ่งส่วนนะครับ น้ำประมาณ ไม่เกินสองส่วนนะครับ หน้าตาข้าวquinoaก็จะ มีส่วนผสมของธัญพืชนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย นะครับ ลูกเดือยนะครับ แครอทแล้วก็quinoa นะครับ ครับเดี๋ยวเราเติมน้ำนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจะแฉะนะครับ ก็ใช้น้ำประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็เอาเข้านะครับ ห้องข้าวนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ กดที่ข้าวผสมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ข้าวสุกนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะตักข้าวออกมาดูนะครับ ก็จะได้ข้าวquinoaนะครับ ที่สุกแล้วนะครับ